เริ่มล้นเลย ทันไปไหนแล้ว ตาย กลัวเลย
มีสักหนึ่งเลย โอ้โห วันนี้พอดี
นะ เรื่อยๆ เรื่อยๆ
โดนได้ไง
ใกล้ๆ งูใกล้
อุ้ย มาแล้ว มาแล้ว
มันต้องงั้นดิ เอ๊ะ อุตส่าห์
เอาบุหรี่เอ็นเขียวซองหนึ่งครับ
กลัวมันจะมาให้ โอ้โห เกือบรับ
ใส่รู
มีหรอก ข้างบ่อ เดี๋ยวตั้งโป้อยู่เลย อุ้ย อุ้ย นี่ ดึงเข้าไปคาปาก เออ
200 บ่
เขาคือออกอากาศดีว่ะ
ฮะ โอ้ย อย่าค่อยดีเลยเนาะ
เนาะ
ว้าว ดูภรรยาแกนอนรอเลยนะ โอ้ ปลากิน ปลากินว่างั้น
นั่งนับรอเลย
นับรอเลยนะ
ตัวกี่ตัวนี่
นี่ก็คิดเลขรอเลยนะ
เออ นั่งโพสต์ คือลุงพ่อเลย
รับออเดอร์นะ
รับออเดอร์เลย
นับตัวรอแล้วล่ะ
โอ้ย คนเอาก็เอาไม่เกรงใจใครเลย คนตกก็ตกเอาลูกเอาเว้ย
คนละบ่อนะ คนละบ่อนี่วะ ตกหลังเลย คนละหลานบ่
36 อยู่ หลายโก้มา
เจ็บปากโป๊ะขนาดนี้ มันเป็นอะไรวะ
3 ของวัน
ตัวสองจานนะ
กินอะไรเหรอมันกิน
ไป
หกขามัน
หามันเลย โดน ปาก
มาแล้ว ก็ได้สั่ง โอ้ ไม่รู้กี่หางนะครับ เดี๋ยวดูดิ ดูดิ เนี่ยครับ ไม่รู้กี่หาง ประมาณ 20 ได้ครับ ประมาณ 20 20 บวก ไม่สวยเลย โอเค เจอกันครับ